สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับผม ก็อยู่น้ำโขงคือเก่าเราพี่น้อง <laughs> บ้านได้เข้าน้ำเลื่อยเมื่อนี้ก็ไปขามเบ็ดไว้อยู่ครับน้ำเลื่อยพี่ อันนี้เกาะกลางเลยพี่น้อง ข้ามจากเกาะนี้ไปก็ อันนี้เป็นเกาะกลางเป็นดอนเนาะบ้านบ่าวแอร์เอื้อนดอนเนี่ยครับผม ดอนเล่าไงพี่น้อง มายามกุ้งพี่น้องเพราะว่าข้ามไปทั้งพี่ก็สิเป็นบ้านพี่น้องเฮาสปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทั้งพี่เนาะครับเนาะ ภูเขาลูกนั่นก็สิเป็น ไฮยางลุงใหญ่เนาะครับเนาะกับบ่าวน้อยบ่าวน้อยแต่อยู่นี่พี่น้อง นี่ก็คือฟังอันไทยเฮาเนาะพี่น้อง บ่าวแอมายามตุ้มกุ้งแล้วก็สิไปยามเบ็ดน้ำเลื่อยพอได้เหงื่อพี่น้องแต่ว่ากุ้งมันตัวน้อยพี่น้องกุ้งมันน้อย เพราะว่ามันบ่มีหม่องใส่แล้ว ก็เลยมาใส่แอบปลาเล่านี่ละไว้พี่น้องพุ่นละ อาจสิถือกับช่วงอัน น้ำท่วมปลาเล่าใบเปื่อยใบขาดไปเบิดพุ่นละครับผมกุ้งยังค่อยสิถือดีแต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่านแหละครับเนาะ <laughs> รักษาความสมดุลไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย น่าเป็นจังใดได้บ้านบ่าวแอนี่ฝนน้อยได้พี่น้อง <laughs> ฝนน้อย แต่บ่มีปัญหาดอกเรื่องยาง <laughs> ได้คือเก่าพี่น้อง น้ำก็มา ช่วงนี้เป็นน้ำนิ่งๆพี่น้องพอตึงๆมากก็พอหยุดๆแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้อันมาคักปานใดบุ แต่จังซี่ก็ได้ลุ้นอยู่พี่น้อง ขึ้นมือละหน่อยละหน่อยจังซี่เอาหวบหาบเพื่อละแขนเพื่อละว่านโอ้ ตกใจพี่น้อง ตกใจน้ำ กูเนาะหยังน้ำก็บ่ทัน ก็ได้ขึ้นแล้วก็ได้ลุ้นปลาใหญ่เก่านะครับ ช่วงนี้บ่าวแอก็ลงเบ็ดแล้วพี่น้อง ตามเบ็ดแล้วได้สองเพียกแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้จังไปลุ้นกันครับผมเดี๋ยวยามเอาลูกกุ้งไปเสียบน้ำครับผมเนาะ แล้วก็มื้อแลงยามมื้อแลงก็สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้อง ใส่เหงื่อเบ็ด ช่วงนี้ใบเหล้าพี่น้อง ใบเหล้าขาดมาไหลมาก็คือจังซี่ล่ะแต่ว่าหากขาด นั่นดีๆแล้วก็ ปลาก็บ่มีหม่องส้นแล้วพี่น้องแล่นเข้าจันแล้วบัดนี้ หม่องใดมีปลาเนี่ยไปใส่ไว้เลยพี่น้อง ใส่ไว้แล้วก็ได้ลุ้นแต่ปลาปาก แต่ว่า บางมือสองมือก็ห่วยติดมองให้บ่าวแออยู่เด้บ่เคยถือจักเทื่อมอง โอ้เมื่อวานนี่พี่ลี่โทรมาพี่น้องพูดจาก เยอรมัน ฮ้อนว่าซั่นว่า32องศาซั่นว่าพี่น้องอยู่เยอรมันก็ได้ ฮ้อน บ่หนาวได้แล้วว่า เอาก็ซ้ำอากาศเมืองไทยตัวเนาะพี่น้องเมืองไทยก็ช่วงนี้ก็อยู่35 34ประมาณนั้นเนาะพี่น้องสูงสุด ไอ้คิมเราเฮ็ดงานอยู่โรงเบียร์พี่น้อง มาเมืองไทยเรามักเบียร์ช้างเราว่า กินเบียร์ช้างนี่ แซ่บ <laughs> ฉันว่า ก็บ่ได้อันถือว่านั่นดอกเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บมามื้อนี้มันๆพี่น้อง อย่าบ่ นะเบิ่งมองคำพามึงดูพี่น้อง นี่มีผลงานบ่ สงวใหญ่มึงเนี่ยนะเนาะพี่น้อง นี่บ่มือนี่ มันส่งเงียบแท้ ปกติก็สู่มือเลยเด้ จึกเลยเด้เนาะพี่น้อง บ่คือแล้วมื้อนี้ ฮะตกยังอีกเนาะบัดนี้ เกาะป่าพร้อมบ่ นี่จักตัวพี่น้อง เกาะไม้ โอ้ยอยู่ในป่าพี่น้อง กุบกับกุบกับอยู่ มาเข้านำเลยบัดนี้พี่น้อง อยากเบ็ดกัน ค่อยยามจันกลับมา โอ้บ่าวนายก็ยามตึก กุ้งอยู่พี่น้องโอ้ ข้าง ฮอดท่าเดิมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอเอาอันปูกันเอาไปผูกมัดเบ็ดไม้ให้เพิ่นอ้อม ย่านมัน เพิ่นมาอัน <laughs> โคมกันนะพี่น้องเนาะ คืนแรกแหกมานพี่น้อง สิมานให้บ่ บ่ยากยามลอบยามจันพี่น้องเบ็ดสองเพียงบ่มีจักตัวเลย จังบ่ โอ้จามเสียงมวนแท้กงฮึกไล่บ่ โอ้ยปิดอินทองแล้ววะยกจันยกรอบนะบ่มีปลาใหญ่เข้าเนี่ย โอ้ยปลาเป้านะเข้าดีคักนาย ปลาเป้าคุณนะสามมื้อนี้ก็ได้ เอาเฮาไปปิ้งกินตับตัวเอาวะ เออ เมื่อวานนี้เขาก็ได้ซ้ำ เขาบอกออกกับสัญญาณกัด
มองว่าได้อยู่อันห้างดอนมองอันที่เฮาไปใส่ซุ้มน่ะ
ห้างดอนใช่ มองตาบันวะ เออ บันอีกบันหนึ่งเด้ บันเหือส้มนะบ่แม่นบันอันติ้งเด้ เออบันอันนั้น ปลาเป้าสามมื้อนี้แบ่งเบาหน้าปิ้งจังหน่อยพี่น้องบ่าวนายก็มัก <laughs> หลอดเลยปลาเป้ากันเลย มาเบิ่งกุ้งบ่าวนายแล้วว่าบอกบ่าวแอวบ่คือฉันบ่ได้ไปค่ายช่องโลพี่น้อง <laughs> เอาให้เบิดโลดเนี่ย
คนน่ะเบาแอบมันปะเป้ามาให้อ่ะ
คนกินตับคือกันนี่ก็เลยเอาเสียบก่อนนะเนาะ แล้วก็บัดนี้
มีแต่บักใหญ่ๆเว้ย
เฮ็ดเข้มๆนะ
เออมีแต่บักใหญ่ๆ
ปลาโถ
เอาปลาสกางโยนมายัง
จัง เอาให้แหม
โอ้แค่ปลาสกางอีก
โอ้ เดี๋ยวหันตัวมอบช่องเพียกไปบ่
เส
หันน่ะ
มึงเด้อ
นี่เพียกเดียว
อีกเดี๋ยว
บ่มันเขาตูดมาแล้วเขายกขึ้นคือหมีเพียกหนึ่งว่ะ
นะว่าไป
มันยังมาผ่านอีกว่ะ
มันใส่ปูบ่ ตุ้มกุ้งมันบ่ ปูน้อยๆก็
วันนี้เฮาเลยรอดไปนะเฮาว่ามันแล้วแล้วเอามือนี่คือเข้ามาฟังใช่ไหมมันข่าวไปเอาอีกเพียกหนึ่งอยู่พี่มันโหมันช่องเพียกคุณบอกว่า
บ่เฮ็ดเดียวของกันลงเอาเท่นปูมันบ่นั่นก็ยังตรงมานี้
บ่ บ่
เออ
เอาเฮาว่าป่ะ ช่องเพียกคือบอกเฮากันมันนักเนาะเฮาก็เศร้ารอดจังซี่นะ
บ่แม่นปูตุ้มบ่แม่นปูใส่ปูบ่มันยาว บ่ได้แปลงอยู่ใส่ปูมันยาว
โอ้ ห่วงขนาดว่ามองม่านน่ะเนาะบ่ได้ซื้อเลยก็ห่วงขนาดบ่กล้ากะ
ว่าอย่าไปใส่กลางห้างโดนนี่ว่าแต่เพื่อมันได้กินย้อน
เอา ปีนเผาให้ก็ยืมรถแนว12 14แบบเนี้ย
ที่ นี่กลางห้างโดนนะว่าอย่างไร
เสียบเหงื่อบ่ทันโยนนะ
เอาล่าง
แต่ข้ามหมามันบ่ได้ปลาออดตัวนึง
ป่านะ ใช่คือ
ดึงซ้ำลงมาจนว่าเลื่อยเก่าไปไล่แล้ว เลือดจากลังนะโอ้ ฟอนกันทั้งเซ็ต
มานำกันผู้ยังฟ้อนกันอยู่เนาะ
มาน้ำกันแล้วกวนกันเรื่อย
บ่ได้ยอกกันดนเด้
อันน้ำเลื่อยอันมันเห่าอยู่ที่นะก็คืออันบ่ไล่ก่อ
เออ
มันยืนมันคักก็คือวืนวืนวืนอ้าววะ ไล่ลั่งเต้บ่นัดตัวเลยลงไปนะ
ไล่นะคุณได้จุดฮอต
หอมลงพุ่นเลนบ่
เออ
เอาแกออกช่องลังกันนะ
เด็กนะบ่
เพื่อไว้นะ จันสองลังนี่เบ้าเอว่าสิกู้พี่น้อง พอดีน้ำก็ส่งสีลด เบ้าเอเลยปล่อยไว้นี่เลย เป็นจังไดบุลันบ่พี่น้อง ยังบลันพี่น้องป๊าด ไปจังใดมาจังใด ปูป่าก็บ่เห็นบ่น้ำบ่คุ้นอยู่แล้วพี่น้องน้ำ ใสอยู่ ป่ามันร้อนขุ่นมากซั่น คือเลย เอาไว้คืนหลองเดิมนี่แหละพี่น้อง หลังนี่ โอ้ หนักคือเบียดกันละ ใช่ละบัดนี้พี่น้อง โอ้พี่โอ้ลงขนาดขอดไว้พร้อมเลยนี่ น็อต ขอดปลายยาไว้พร้อม ละขวดไม้พี่น้อง ขวดไม้บ่าวแอ ดึงขึ้นค่อยลอย พี่น้อง ค่อยลอยบ่สิเกาะ โอ้คือกันพี่น้องเนียนติ๊ก แต่ว่าโบราณพี่น้องนี่ เอาเบาแอเกาะคือเบาหน่อยบ่เป็นพี่น้องตะคอ เกาะ หา ยากวันลักใช่ไหมงมยากพี่น้องบ่แอเลยเอาเสือก ไม้เลยเฮ็ดเลย ถ้าซ้ายตัวนี้หลุดก็ได้หมุดแก้หมุดยกได้พี่น้อง โอ้ยหลังได้สิมีผลงานให้ละพี่น้อง เงียบเลย ยังคือเก่าอยู่เลยตื่นลูกตื่น ปลาจันก็บ่ได้ปลาเบ็ดก็บ่ได้พี่น้อง <laughs> อาศัยแต่ตุ่มอันกุ้งนี่ละมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะ ปะขึ้นไปบ้านบัดนี้พี่น้องขึ้นบ้านขึ้นซอง โอ้เฮ็ดหยังให้กินนะ
น่ากิน
เอาพี่น้องปลาบ่มานไข่อยู่แม่น้องไผพัด
กะเพรา กะเพราหมูอันนี้กะเพราปลา
โอ้
<laughs> ปลาดุก
เฮ็ดเมนูอื่นก็ได้หรอกมาพี่น้องกะเพราก็กะเพราเบิดเลยวันนี้นะ
ข้าวเจ้าเด้อมื้อกินข้าวเจ้า
โอ้เอามาครับกินข้าวน้ำกัน
โอ้เอาสาดก่อน
เอา อิ่มแล้วเหรอ ฮะ บอกข้อที่อิ่มยัง ฮะวันนี้ไม่หมานดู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 โอ้ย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  สุดยอดเลยฮะ หายเหนื่อยหรือยัง ฮะ อิ่มแล้วสบายใจใช่ไหม พี่น้องกินข้าวนำกัน แม่น้องไผ่ยกหม้อหุงข้าวมาแล้ว
มาเด้อจ้ะกินข้าว
โอ้หวัดดีพี่น้องเนี่ยแม่เว้ย
สวัสดีจ้าแม่ลำไพ
สองกะเพรามื้อนี้พี่น้องเอ้ยทั้งปลาทั้งหมู เอา
กินข้าวแล้วก็เฮ็ดนี่จ้ะเฮ็ดตุ้มกุ้ง
บ่แอ เร่งด่วนเลย10หลังหรือ15หลัง
โอ้ เร่งบ่ได้ดอก
เอาก็มือละ5หลัง3มือก็แล้วเนาะพี่น้อง ได้ไปใส่ ก่อนน้ำสิมาแต่ว่ามื้อนี้น้ำสิลดๆเลยพี่น้อง น้ำบ่ทันได้อาบดอกบ่าวแอหิวพี่น้อง ฝีมืออยู่
แซ่บบ่ คอแห้ง คอแหบคอแห้งเป็น
สามชั้น สายมันพี่น้องกับบ่มันกับบ่แซ่บเลย
นี่มื้อนี้บ่าวแอบ่ได้ปลาจักตัว
ได้ปลาปักกระเป้าอยู่3ตัว กับปลาสกกลางตัวหนึ่งเบาในห้องมาว่าเอาว่า แต่ว่าเขามีอยู่สนุก ก็เลยเอาให้เบาในเบาในก็ ปิ้งกินตับด้วยกันล่ะครับ ปลาเป้า ประมาณกุ้งก็เก่าครับเบาใน ไก่ก็วนอยู่กับไก่แต่พี่น้องฝนตก ลิ่นลิ่นคึมๆนะครับเนาะ ฝากติดตามแน่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมบ่าวแอร์ลูกน้ำโขง กินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่สุขสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคนครับสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ